ก็วันนี้เราอยู่กันในแมป
อะไรอ่ะไปไหนอ่ะพี่กิตไปไหน
<laughs> วันนี้เราอยู่กันในแมปโบกรถนะครับ Hitch a Hike
โบก โบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบก
ใช่ ก็คือ อ่าตอนนี้พี่ก็เป็นหวัดพอสมควรเลยเพราะว่าเมื่อวานเล่นน้ำมาฉ่ำมาก เดี๋ยวนี้จะมาดูกันว่าเราจะโบกรถไปได้ไกลสักแค่ไหนนะครับ แล้วระหว่างทางจะเจออะไรไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
ไปกันต่อ
อ่า
เอ้ยเขาบอกว่าให้ไปเอาป้ายข้างในพี่กิต
ใช่แล้วไปหยิบป้ายเลยหยิบป้ายเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม้กระดานเอาเอามาเป็นอาวุธนะอันเนี้ย
หยิบไม่หมดเลย
ใช่แล้วก็มีมีผ้าพันแผล
เฮ้ย
แล้วก็มีไฟฉายนี่ไฟฉายเวลาใส่ ไม่ต้องสีมีกล้องในหัวด้วยเหรอโอ้โหเท่เลย
อ๋อ ถ้าเราจะเอากระเป๋าเดินทางต้องเสียยี่สิบห้า Robux อะพี่กิตเราไม่มีตังค์อะ
ใช่ สำหรับพี่ไม่เอาแน่นอนเพราะว่า
แต่ว่าในนี้มันมีอาหารให้เรากินด้วยนะ
ไม่เดี๋ยวเราไปขอเขาข้างทางก็ได้น้องสีเป็นคนน่ารักอยู่แล้วเดี๋ยวน้องสีขอได้
โอ้
เรารีบเรารีบไปกันไวๆทิ้งน้องสีละ
ไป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  เขาบอกว่าให้ระวัง มนุษย์มนุษย์ตัวใหญ่ด้วยนะพี่กิต
เหรอ
ใช่ใช่ใช่อุ้ย
เอาไง
คันแรก
ใครจะใครจะเป็นคนโบกคนแรก
อุ้ย พี่กิตเห็นป้าคันเมื่อกี้มีกระดูกติดอยู่ที่รถอ่ะเฮ้ยคันต่อไปมาแล้วพี่กิต
เอาไงเอาไงใครโบกใครโบก
สีบอกเอง
ก็ถือป้ายมาสิอ้าวไปยืนบอกไปยืนบอกรถทำไมเออ
เออมันเหมือนรถขนนักโทษอ่ะ
เนี่ย <laughs> ไปไปไปรอคันใหม่รอคันใหม่
จอดไหนคะจอดไหนคะพี่ขา
มาแล้ว
พี่เฮ้
นี่ไงจอดแล้วจอดแล้ว
ยเฮ้ยพี่กิตทำไมมัน
นี่ไงเขาบอกถนนเหล่านี้เป็นถนนที่ค่อนข้างอันตรายนี่ ไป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 
อู้พี่กิต
ไปขึ้นรถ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  ขึ้นตรงไหนอ่ะอ้าวเอาอ้าวพี่จะไปขึ้นด้านหน้ามัน
อ้าว พี่กิตเขาขึ้นข้างหลังกันโอ๊
เออถอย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 ออกมาถอยมาถนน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 
ย ทำไมพี่กิตไม่กินปลา
อ้าบำรุงสายตา
แหมใจเย็นสิ
ข้างหลัง
พี่ก็เพิ่งมาน้องสี
ก้าวขึ้นรถเลยเมื่อกี้
ใช่มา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 ใหม่มาใหม่มาใหม่มามาเดี๋ยวตายพี่บอกรถ
โอ้แต่เมื่อกี้ไม่อยากขึ้นไปอ่ะเขามีเด็กห้อยที่รถด้วย
อ้าวเหรอ
พี่กิตมึงตาบอดอ่ะไม่เห็นเหรอเมื่อกี้เขาก็ติดอยู่นะ
ไม่เคยไม่เคยได้มองอะไรเลยมองแต่น้องสีไงเพราะน้องสีน่ารัก
ไม่เกี่ยวมองรถสิไม่ใช่มามองอะไรก็ไม่รู้ไม่เก็บรายละเอียดเลยเฮ้ยเงาอะไรอ่ะ
<laughs> ฮะ มันมืดอะสิฮะ
มืดแล้วเหรอ
วันแรกยังไม่ได้ไปไหนเลยวันน้องสี
โอ้ก็พี่กิตแต่ไม่รู้เรื่องอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอ้ยไม่มีรถเลยเหรอวะ
เฮ้ย
ทำไงอะ
ทำไมฟ้ามันเฮ้ยพี่กิตมีคนมีคนข้ามถนนมา
เฮ้ยว่าแต่รถไม่มาแล้วเหรอ
เฮ้ยมีไฟแล้ว
เฮ้ยบรรยากาศมันวังเวงว่ะ นี่ยังไม่ได้ไปไหน
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเห็นไหมเขาข้ามไปข้ามมาหรือว่าเป็นคนเหมือนกัน นั่นน่ะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วเฮ้ยโอ้ยเข้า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 
เฮ้ย เฮ้ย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 พี่กิตพี่กิตเร็ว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 เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยนี่ไงรถพยาบาลตำรวจครับตำรวจครับ
เฮ้ย อ้าพี่กิตพี่กิตมีอะไรบนหัว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้า
ตีตีตีเอาไม้ตีเอาไม้ตีอย่าทำอย่าทำอะไรอย่าทำอะไรน้องสีนะน้องสีน้องสีแมมมอสเหรอแมมมอสแมมมอส
นี่แน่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 ตีพี่กิตเหรอตีพี่กิตเหรอ
แมมมอสแมมมอส
ตีพี่กิตเหรอ
เออเออเอาดิเอาดิไปไหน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 อืมอืมอืม
เออ มันหายไปแล้ว พี่กิตมันไปนู่นนั่นไง พี่กิต
จอกอะไร
สีอยู่ไหนอ้าพี่กิตมันอยู่กับสีมันเอาสีมา
อ้าว
พี่กิ
เดี๋ยว
ต
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้า อ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยงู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 โอ้ยโอ้นอนนอนนอนตายแล้วไหนไหนไหนทำน้องสีทำน้องสีโอ้ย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 
อ้าสีตุยแล้ว พี่สีตุย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ้
สีตุยแล ว
ทำไมพี่ลอยมาจากไกลเลยอ่ะ อ้าว
อาร์ ไอ พี สีตุยแล้วมันเอาสีมาตรงหลังร้านอ่ะ
พี่ก็อยู่ไกลเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรสีต้องกลับไป
อ้าวยังไม่ทันไปไหนเลยเล่นใหม่ซะแล้วมาเรามาเริ่มใหม่กันอีกครั้งแม่
กลับ พี่กิตอ่ะไม่มีสติเลยเอาอะไรไปตีเขาก็ไม่รู้
พี่ขอโทษพี่ขอโทษไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แล้วเขาก็เอาสีไปทิ้งอ่ะ
ก็ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้
กูตีมันก่อนเลยได้ไหม
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาแนวนั้นเราเก็บแล้วไปตีมันป้าบอกรถบอกรถ
โอ้พี่กิตอ่ะไม่ดูแลน้องอีกแล้ว
พี่ครับพี่ครับจอดรถหน่อยครับพี่ครับพี่ครับ อ่าขึ้นรถขึ้นรถอ่านี่ไง ผู้คนหายไปอย่างสุ่มที่นี่โอเครู้อยู่รู้อยู่ขึ้นไงวะ
ขึ้นไงอ่ะ
อ่านี่ไงเกาะรถไป
พี่กิต
อ้าว
เขาไม่ให้เราขึ้น
อ้าว ก็นึกว่าจะให้ขึ้นไปแล้วก็เลยขึ้นไปชั้นบนแล้วไงอ้าวไม่เป็นไรเรารถคันใหม่ก็ได้
โอ้เราไม่น่ารักแน่เลย
นี่ตกลงนี่ตกลงจะได้ขึ้นไหมเนี่ยวันนี้นี่ไงมาแล้วมาแล้วพี่ครับพี่ครับรถครับรถครับจอดเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหมันกาดยิงมันกาดยิง น้องสีเจ็บไหม
ไม่เหลือ
อ่าไม่เป็นไรรอคันใหม่มันกาดยิงเลยว่ะ
อ๋อชุ่มคอสีกินโค้กแล้วพี่กิต
พี่ครับพี่ครับจอดเลยครับจอดเลยครับเอ้า
เฮ้ย อ้าว
โอ๊ะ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 พี่ไปถือไม้แทนพี่ขอโทษ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สีไม่อยากเล่นกับพี่กิตแล้วอ่ะพี่กิตไม่รู้เรื่อง
พี่ครับจอดรถหน่อยครับ โอ้ โอ้โห ขอดีๆทำไมต้องชนขนาดนี้ด้วยอ่ะ น้องสีเป็นไรไหม
เออ
ที่นี่มันเถื่อนจังวะยังไม่ทันได้ขึ้นรถเลยไปไปไปเอาคันนี้ก็ได้คันนี้ก็ได้เอาพี่ครับ
มึงชนกูอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องสีถอยมาก่อน
อะไรเหรอ
มันถืออะไรอ่ะ มันดูมันดูอันตรายอ่ะ น้องสีถอยมันตีน้องสีป่ะนั่นไงไล่ตีน้องสีเหรอ
อ้า ทำไมไม่รู้
น้องสีหยิบไม้มาน้องสีหยิบไม้มาตีมัน
กูมีไม้นะเออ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 
เออเออลุมลุมลุมเออเออเออ เออเออตายตายเก็บโครงกระดูก
ตายตายตายไปเลยตายไปเลย
เออเออไม่ได้เข้าบ้าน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 
พี่กิตเข้าไปในปั๊มเร็ว พี่กิตเร็วเฮ้ยมีรถมามีรถมา
เฮ้ยบอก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 ก่อนบอกก่อนบอกก่อนพี่ครับ อะไรอ่ะ ฉันเห็นบิ๊กฟุตเดินผ่านครั้งเดียวไม่เคยเห็นอีกเลยแล้วขึ้นได้ไหมเฮ้ยนี่ไงขึ้นขึ้นขึ้นน้องสีแล้วเราขึ้นรถมาขึ้นรถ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 
โอ้ยขึ้นแล้วพี่กิตเย้
นี่รอดแล้วเป็นไง
อุ้ยมีพิซซ่าด้วยอ่ะ
น้องสีได้นั่งแล้วเหรอพี่นั่งนั่งตรงไหนอะ
เดินเข้ามาใกล้ๆ
นี่นั่งแล้วใช่ไหม
อุ้ยพี่กิตดูข้างหลังดิ
เออน่ากลัวว่ะ
อุ้ยน่ากลัว เฮ้ย
อ่ะเขาจอดแล้ว
อะไรอะ
นี่คือเขาส่งเราแหละแต่เขาบีบแต่เฮ้ยน้องสีเราอยู่กลางป่าเฮ้ย น้องสีเราเรารวมตัวกันไว้เราเอาหลังชนกัน
ไม่ได้ไม่ได้พี่กิตระวังงู
เฮ้ยงูตีตีตีงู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 
จอดไหนค่ะว้า
อ้อ อ้ออ้อ
ยวุ่นวาย
อ้ออยู่ไหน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 
ว้า
อ้าว
ย
ไม่จ่ายไม่จ่ายเว้ยแม่งเอาไว้พี่เอาเอาโอ้ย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 โอ้โห
ไอ้ ไอ้
น้องสีเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะตีงูเองโอ้ยรถก็ชนกูอีกโอ้ยโอ้รถเหยียบกูอีกโอ้ย
ช่วยด้วยอ่ะ อ้า
มาแล้วน้องสีน้องสีเดี๋ยวพี่ตีเดี๋ยวพี่ตี
พี่กิตอ่ะ อ้าช่วยสีด้วยอ่ะ
รอแป๊บเดียว รอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียวตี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 ตายยังตายยังตายยัง
ตายตุยแล้วมันตุยแล้วพี่กิต
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราได้ผ้าพันแผลมาเรารักษาพยาบาลก่อนไหม
โอ้ย
นี่ไงเรากดเลขสาม
โอ้ย
เราใช้ผ้าพันแผลก่อนอ่าเลือดน้องสี
พี่กิต
น้องสีต้องใช้น้องสี
เออเออมันมันมันสีไม่มีอ่ะ
ผ้าพันแผลไม่มีหรอ
ไม่มี
นี่ไง
อุ้ย
อะไรเอ่ย เฮ้ยเขาโยนของให้เราเฮ้ยกระสุนปืน
ไปยังไงคะ อุ้ยโอ้ พี
อ้าว่
พี่ไม่เอาอุ้ยพี่พี่กิตอะไรอ่ะน้องกระต่ายน้องกระตุย
ไหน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  โอ้ยน่ารัก
น่ารัก
ตีไหมตีไหมตีไหมเอา
ไม่เอาสีเฮ้ยเฮ้ยพี่กิตรถมา
เอาเป็นอาหาร
ว้าย
จอดจอดนะครับพี่ ขึ้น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 
ขึ้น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  ไปตรงไหนก็ได้ค่ะ
ไปได้หมดแล้วครับ เราเดินทางมา หนึ่งโลเจ็ดแล้ว
โอ้
โอ๊ย เดี๋ยว
อ้อ
โอ้น้องสีอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ อ๋อสีเห็นพี่กิตแล้ว
โอ๊ยพี่ก็เจองูเดี๋ยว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 พี่เล่นงูก่อนนะไม่งูเยอะจังงูเยอะจังงูเยอะจัง
พี่กิตบอกรถพี่กิตบอกรถ
งูเยอะจัง รถเดี๋ยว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 งูมันกัด
อ้า
น้องสีอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังพี่กิตนี่ไง
ไหนอะ
นี่ไง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วน้องสีพยาบาลไหม
โอ้พี่กิตมึงไปตัดแว่นไหม เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เลยติมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อเลยติมจะเป็นกระสุนให้เรา เฮ้ยแล้วนี่ไงสวัสดีครับสวัสดีครับตำรวจครับพี่ครับพี่ครับ
ไอ้ ระวังคุณตำรวจจับนะพี่กิต
จับเรื่องอะไรอ่ะ
ไอ้ อ้าวพี่กิตคุณโดนจับไปแล้ว
อ้าว อ้าว จับกูเรื่องอะไรอ่ะ
พี่กิตขาเราสองคนแยกกันแล้ว
อ้าว น้องสีพี่ติดคุกอะไรวะ โอ้เออเออ
พี่คะหนูโดนพี่กิตทิ้งค่ะ
เออพี่ก็อยู่ในคุกและแม่งยิงพี่ด้วยโอ้ย เดี๋ยวพี่แหกคุกก่อนแป๊บนึงนะ
เฮ้ย
รอรอรอแป๊บนึงนะ อ่ะ
ไปแล้ว
อ้าวไม่ไม่ถนัดอีกอะ
ว้าย
แหกคุกแล้วโว้ย
อุ้ยกลางคืนมีตัวอะไรเต็มไปหมดเลย
อะไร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 ไปโอ้ตายไปเลยเออเออเออนี่นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหตำรวจมันไล่ยิงเลยว่ะ อืออือเดี๋ยวตอนนี้พี่กำลังตีตำรวจอยู่ตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ยโอ้โหตำรวจใช้ปืนฆ่ากูไม่ตายโอ้กูยิงตำรวจตายอย่างเดียวอือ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 
พี่กิตสีอยู่
อือ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพี่กำลังเดือดพี่กำลังเดือดพี่กำลังเดือดเดือดเดือดเรียบร้อย พี่ได้กระดูกมาเต็มเลย แล้วพี่จะทำยังไงพี่ไม่มีรถพี่ต้องเดินไปไงน่ะโอ้ข้างหน้ามีตำรวจอีก
นั่นน่ะสิ มีผีด้วยอ่ะ
เอาไว้รอพี่แป๊บนึงนะ
อ้า พี่กิ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดินไปเดี๋ยวพี่เดินไป
ตเขาเอาสีมาทิ้งไว้ตรงมีผีอ่ะ
โอ๊ย ทางพี่มีเปรตด้วยอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวแล้วพี่จะไปยังไงอ่ะ
พี่กิตตรงนี้มันมี robot ถือปืนด้วยสีแอบอยู่
เอาตำรวจจับอีกแล้ว
พี่กิตเราจะเจอกันไหมอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องเจอหรอกตอนนี้พี่หนีตำรวจอยู่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้ตำโอ้ตำรวจวิ่งเร็วจังวะเดี๋ยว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  จุก
อ้าย อ้ายโดนยิงด้วยใครยิง
เราคงไม่เจอกันแล้วจบคลิปครับพอดีผมติดคุก